เด็กๆมาดูอะไรกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ดูรถเกี่ยวเหรอ
อันนี้
ฮะ
เสียงดังด้วย
ฮะ ดูรถเกี่ยวเหรอ
เสียงดังด้วย เสียงดังด้วย
นะเสียงดังด้วยโอ้
นี่ฉันว่าสามนะ
เด็กๆดูรถเกี่ยวกัน
เดี๋ยว
มันเกี่ยวอะไรอะลูก
เนี่ยคันเนี่ย
รถเกี่ยวอะไรอะ
โอ้ยเสียงดังด้วย
เกี่ยวอะไรอะรถเกี่ยวอะไร
เดี๋ยวย่า
ฮะ ฮะ เกี่ยวหญ้าเหรอมันใช่หญ้าหรือนั่นอ่ะ เอารถเกี่ยวข้าวนะลูกไม่ใช่เกี่ยวหญ้า
ข้าว
เอาวิ่งไปไหนแล้วนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้ยข้ามไปนู่นแล้วข้ามไปนู่นแล้ว ฮะ
นี่เลย
อ้าวไม่มานี่เออไปซะแล้ว
อเมริกาเลย
ไปนู่นแล้ว
อเมริกาลสิน
นะแทนบายแล้วแทนบายบาย โน่นโน่นโน่นนกเพียบเลยนกเยอะเลยนกโอ้โน่นไปเกี่ยวอันโน้นอีก โน่นเขาไปเกี่ยวโน่นอีก เอาหัวเปียกหมดแล้ว หัวเปียกหมดแล้วโน่น เอาไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว โอ้ยไปตัดตรงโน้นแล้วนะโอ้ยข้ามไปโน่นแล้วลูก โอ้โอ้ โอ้โอ้พอวิ่งไปโน่นแล้ววิ่งจิ๋วเลย เอา วิ่งไปแล้ววิ่งจิ๋วเลย ไปแล้วไปแล้ว